ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป พิเศษพิเศษครับ ก็จะเป็นเจ้าไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ เจ้าจอบลอยครับ อ่าเป็นจ่าฝูงอยู่ตัวนี้ นอกนั้นก็จะมีไก่ต่อสายหมานแล้วก็ไก่อ่า ป่าน้ำหนึ่งรุ่นเดียวกับอ่าบักจอบลอยแล้วครับ นะครับจะมีไก่ต่ออยู่สี่ตัวครับ ก็สี่ตัวนั้นก็มีลูกเรียบร้อยแล้วครับเป็นลูกอ่านำสองครับลูก เอฟ สอง ครับลูกของบัก จอบลอยแล้วครับ อ๋อมีอีกตัวหนึ่งครับอ่าตัวน้อยๆออกมาแล้วครับอยู่ข้างๆข้างๆกองน้ำครับเห็นเห็นครับบ่ฮู้ว่าลูกตัวใดครับเจอแล้วครับ ใส่เดี๋ยวจะได้ลงไปจับครับ นี่คือที่เห็นก็คือเป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับเป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งตัวสองตัวครับเห็นอยู่สองตัวครับ เห็นแล้วครับเห็นอยู่สองตัวครับ เห็นสองตัวครับ ก็เมื่อนี้ก็ได้จับตัวน้อยได้จับตัวน้อยไป สองตัวครับเมื่อนี้ครับ นี่ครับได้ลูกได้ลูกคอกนี้ได้ลูกน่าจะได้สองตัวที่เห็นอยู่ครับ อ่าคอกนี้ก็จะได้ลูกสองตัวครับ นี่คือ ไก่แม่ลูกอ่อนแล้วก็ไก่ ปลาน้ำหนึ่งตัวนี้คือสิเป็นไก่ต่อครับตัวนี้สิเป็นไก่ต่อ ตัวนี้สิเป็นไก่ต่อก็ว่าได้ครับ นี่ครับแลนอยู่ครับ ให้เบิ่งเป็นลูกไก่ต่อครับเป็นลูกไก่ตัวนี้เป็น เป็นอ่า ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับพอเป็นไก่ป่าลอยแม่เป็นไก่ต่อครับ แล้วก็ได้ลูกแล้วครับ พอมันก็เป็นบักจอบลอยแล้วครับ พอมันก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ก็ออกมาก็เป็นไก่ป่าน้ำสองครับ พอ เอฟ หนึ่ง แม่ เอฟ หนึ่ง ครับ พอนำหนึ่งแม่นำหนึ่งครับ ครับนี่คือให้เบิ่งครับอาจสิมีสองโตแต่มื้อนี้จับได้โตสี่โตจับได้คอกหนึ่งครับ อ่าช่วงนี้ครับจับได้คอกหนึ่งครับ ครับ ก็ให้เบิ่งครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ ก็ผมเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติสองโตนี่สองโตนี่ผมบ่เห็นว่า มันไปไข่อยู่หม้องใดครับที่เห็นก็เห็นมื้อนี้แหละครับตอนที่ผมไล่อัดคลิปอยู่ที่เห็นอยู่ในในอยู่ตัวนี้ก็สองตัวครับ มื้อนี้เราจับได้แล้วสองสี่ตัวครับพร้อมทั้งแม่ครับ ครับนี่ตัวนี้ให้เบิ่งครับ ครับนี่เป็นลูกไก่ป่าครับ ขอให้เบิ่งครับ อ๋อ ยังคิดอยู่ว่าสิจับจั่งใดน้อครับถ้าปล่อยไว้ก็เสร็จแมวครับเสร็จนักล่าครับเสร็จแมวเสร็จ หลายๆอย่างครับต้อง จับได้ก็จะเอาไปให้ไก่ แม่อีกตัวหนึ่งที่มีลูกอยู่สี่ตัวมาเลี้ยงครับ ก็สิ พยายามเบิ่งว่าสิได้บ่ ปีนี้ผมได้หลายโตแล้วครับได้หลายรุ่นแล้วครับอ่า ไก่อ่า น้ำสองครับ ได้หลายรุ่นครับมีทั้ง น้ำสองแม่ไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งมีทั้ง ไก่น้ำสองพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งนี่คือ แม่น่าจะเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับพ่อมันก็สิเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแหละครับ ก็ได้ลูกสองตัวคำว่าเพรียวเพรียวขนาดใดผมต้องต้องต้องสุดยอดครับขาต้องเลยจับครับ ครับ แค่นี้ก่อนครับผม